สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไปทุกที่ที่อยากไป มาพบกับทุกคนอีกแล้ว เราไปดูกันครับว่าขุนเดชเจ็ดย่านน้ำเอาอะไรมาให้เราได้ชมกันบ้าง คุณเดชครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมวันนี้หน่อยครับมาคุยกันหน่อย
อ่า
วัน
สวัสดีครับทุกท่าน
วันนี้พาอะไรมาให้เราได้ชมครับ
วันนี้เราอยู่กับ Yamaha ต้องเรียกเต็มๆนะว่า All New ดีกว่า All New Yamaha Exciter
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วี วี เอ
เอ๊ะ Exciter นี่มันร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
อุ้ยพี่เครื่องยนต์ใหม่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี
เอาเหรอ
พร้อมด้วย วี วี เอ ตั้งหาก
โอ้โห อยากดูแล้วสิพาไปดูหน่อย
ได้ครับ นี่ครับดาดาดา ดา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 
เดี๋ยวกลับกล้องกันนะ ปึ๊บ ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับคุณเดช
โอ้โหพี่เอาตั้งแต่รูปลักษณ์ก่อนเลยดีกว่า
เออใช่รูปลักษณ์รู้สึกจะเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนหมดเลยอ่ะแล้วก็สปอร์ตยิ่งกว่าเดิมแล้วพี่ดูนะครับว่าตัวนี้ที่ผมอ่าได้รับมาเพื่อทำรีวิวนะครับเป็นตัวอ่าเขาเรียกลาย จี พี ครับ ครับแล้วก็ตัวที่ผมรับมาตัวนี้ครับก็จะเป็นรุ่นสีน้ำเงินนะครับก็
อ๋อสีสวยมากครับ
หรือผมผมรู้สึกนะว่าเส้นสายเขาเยอะกว่าเดิมความเป็นเหลี่ยมของเขาเยอะกว่าเดิมมันมันมันอิงกับความเป็นสปอร์ตของพวกรถรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่อย่าง superbike รถ MotoGP อะไรอย่างเงี้ย
อืม เราไปดูใกล้ดีกว่า
ครับผม
ดูจากไฟหน้า โอ้ไฟหน้า
เอ้างงดิทำไมไฟหน้าเยอะจัง
เอองงสิครับ ยัง
ไฟต่ำไฟต่ำอ่ะไฟต่ำก่อนเราเริ่มต้นที่ไฟต่ำก่อนครับ
ครับ
ไฟต่ำอยู่นี่นะครับ
อ้าวไฟต่ำจะอยู่สูง
ใช่
อ้าวถ้างั้น แล้วไฟตรงนี้ไฟอะไรครับ
อันนี้ไฟ daytime light ครับ
อ้าวแล้วไฟสูงอยู่ไหนครับ
ไฟสูงอยู่นี่
อ้าวไฟสูงอยู่นี่
สองดวง
โอ้โห
อันนี้คือไฟ daytime light นะครับ
อ่าฮะ
ระบบติดเครื่องยนต์ได้ไฟฟ้า
สตาร์ทมือเพราะเราต้องใช้มือสตาร์ท
อ่า อ่า ใช้มือปุ่มกด
<laughs> อ๋อใช้มือขุด
อ่าครับผม
ครับโอ้ ไฟ ต่ำอยู่นี่ ไฟ daytime อยู่นี่ไฟสูง
นี่ไฟสูง
อ๋อ
แล้วข้อดีของไฟที่เป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ คือโทนของแสงเนี่ยจะออกมาเป็นขาวนวล ซึ่งในตอนกลางคืนเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยมองได้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นในพื้นที่
อืม
area ของด้านหน้ารถเราครับ
อืม โหเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับเนี่ย
ใช่
อ๋อปกติแล้วไฟ ไฟต่ำเนี่ย ของตัวเก่าอ่ะร้อยห้าสิบมันจะใหญ่กว่านี้
ใช่ครับ
มันจะดูเหมือนรถผู้หญิง
ใช่
อันนี้เป็นรถสปอร์ตมากขึ้น
แล้ว
พอ
แล้วที่ผมชอบอะไรรู้ไหมเมื่อกี้ผมที่ก้มๆมองๆอยู่อะไฟท้าย
อ้าวไฟท้ายเป็นยังไงเออ
เฮ้ยทำไม ผมมองไฟท้ายแล้วผมคิดถึงไอเนี่ยตัว อาร์ วัน น่ะรถรุ่นใหญ่เลยอะตัวพันซีซีของของ yamaha ครับ
เฮ้ย ใจขอชมหน่อยขอชมหน่อย โอ้โห
เนี่ยผมบอกเอ๊ะ รู้สึกว่าอารมณ์เนี่ยผมมองแล้วเอ๊ะมันเหมือนกับรถ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เลยอะครับ
โอ้โหใช่ใช่ใช่ สวยมากเลยครับ
เอางี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่า
อ่าฮะ
อ่ะโอเคผมดับเครื่องก่อน
ตัวนี้ที่เขาบอกว่าเป็น วี วี เอ เครื่องยนต์ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอดูหน่อยอ่านี่รหัสอยู่นี่
แล้ว
เป็น วี วี เอ ร้อยห้าห้า
แล้วรู้อะไรไหมว่าเครื่องยนต์ใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี
อ่าใช่ อ่าฮะ
ระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ
โอ้เป็นเอกลักษณ์ของ yamaha เลยตอนนี้
อะไรที่พิเศษที่สุดรู้ไหมครับสำหรับ
อะไรครับ
All New Exciter คันนี้
ครับอะไรเอ่ย
มีหกเกียร์
เฮ้ย หกเกียร์แล้วเหรอ
ใช่ครับ
Exciter เนี่ยปกติขี่ห้าเกียร์ก็เหมือนจะ มันจะน่าจะพอแล้วนะ เรื่องมีหกเกียร์ให้อีก
ลองนึกถึงดูนะครับว่าเครื่องยนต์ที่มันมีพละกำลังสูงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีพร้อมด้วย วี วี เอ เนี่ย ห้าเกียร์มันจะไปพออะไร
อืม
เขาเลยใส่เกียร์หกมาให้
โอ้โหอย่างนี้ขี่ก็มันเลยครับ
ใช่
เป็นเกียร์แบบเหมือนกับว่า ตอนร้อยห้าสิบเนี่ยเครื่องยนต์เหมือนกับมันมันมีอีกอะ มันมีกำลังอีก แต่พอเปลี่ยนเครื่องยนต์มาเป็น วี เอ เหมือนเหมือนตัว อาร์ สิบห้า
ใช่ครับ
เหมือนตัว เอ็ม ที หนึ่งห้า พอมันเปลี่ยนใส่ตัวนี้ปุ๊บ พอหกเกียร์เข้าไปโอ้โห ขี่รถสปอร์ตเป็นสปอร์ตโมเปก
แล้วแล้วพี่รู้อะไรไหมครับว่าในตัวรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นห้าเกียร์ครับ แรงแล้วจัดจ้านแล้วความเร็วปลายเนี่ยนะที่เราจังหวะใช้เร่งแซงเนี่ย
อือหือ
มันก็อยู่ประมาณที่ร้อยยี่สิบหน่อยๆพี่รู้ไหมครับว่าเร็วๆนี้มีพี่สื่อท่านหนึ่งทำ
อืมอืม
ความเร็ว top speed ของเจ้า All New Exciter หกเกียร์ตัวเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่
อือหือ เท่าไหร่เอออยากรู้อย่างเลยอ่ะ
ผม
หลายคนยังอยากรู้แน่เลย
ผมได้ข่าวมาว่าพี่เขาทำได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ว่า เฮ้ย รถสปอร์ตเล็กเนี่ยนะ
ใช่
ทำได้ร้อยสี่สิบใช่เหรอ
สปอร์ต moped เนี่ยแหละ
โอ้โหย ไม่ไม่ธรรมดาแล้ว ไม่ธรรมดาจริง
เอาง่ายๆดีกว่าพี่ ก่อนหน้านี้ผมขับมาชิวๆเนี่ยผมยังไม่ได้ลอง
ๆอือฮึ
top speed นะ
อือฮึ
ร้อยสามสิบหน่อยๆ ไม่หมอบนะ
อืม
ไม่หมอบนะ อันนี้ขี่แบบตัวตั้งเลย
อืม
ตัวแข็งเลย หลังแข็งเลย ยังไม่ได้นวดเนี่ย
ถ้า ถ้านวดนี่คงประมาณร้อยสี่สิบเอ็ดอะ
<laughs> ผมก้มได้ไง ถ้านวดเสร็จแล้วผมเดี๋ยวผมจะหมอบให้ดู
เออ นะฮะ ที่ขับตัวสีดำ
<laughs> อ่าฮะ
ได้ประมาณร้อยสามสิบหก ก็ยังไม่ถึงร้อยสี่สิบ
โห
โอ้โหแสดงว่ารถคันนี้ เป็นเกียร์เพิ่มอัตราเร่ง และเกียร์ มาให้ได้ขี่ให้สนุกมากขึ้น
ครับผม เอ๊ะ
อ๋อ
นอกจากจุดเด่นของเขานะครับ คือเครื่องยนต์ใหม่ใส่เกียร์หกมาให้ ผมได้ข่าวมานะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงพวกโครงสร้างอะไรด้วย ใช่ ผมได้ข่าวมาว่า โครงสร้างข้างในก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นอกจากเอ่อเครื่องตัวเก่า ที่ใช้ให้ร้อยห้าสิบพอมาเป็นเครื่องยนต์
อืม
วี วี เอ ปุ๊บ มันต้องเปลี่ยนจุดยึดของเครื่องใหม่ เขาเลยใส่เฟรม เปลี่ยนเฟรมมาให้ใหม่ เป็นเฟรมตัว Y
อืมเต็มตัว Y
ใช่ จะทำให้เอ่อเครื่องรับรับแกนเครื่องเนี่ยได้นุ่มนวลกว่า
อ๋อ มันเป็นการออกแบบทางวิศวกรรมศาสตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ จุดยึดของเครื่อง
อืม อืม
ถือว่าโอเคนะ แล้วที่ที่ชอบตัวเนี้ย
ครับ
ล้อหน้าหลังให้มันใหญ่มาก
อืม
ล้อหน้าเก้าสิบแปดสิบสิบเจ็ดล้อหลังเจ็ดสิบร้อยยี่สิบสิบเจ็ด
โอ้ยอันนี้อารมณ์เดียวขี่ตัวสปอร์ตที่เป็นผู้ชายแท้ๆนะ
โอ้ ใช่ใช่
ล้อขนาดเนี้ย
ใช่
อืม
แล้วโช้คอัพหน้าเขา เป็นเดิมนะ telescopic
อืมฮึ
แต่ปรับใหม่ให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น
อ๋อเออเวลาเราขี่ที่ ความเร็วสูงๆเนี่ยถ้าหน้ามันหน้ามันนิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถอ่าเขาเรียกอะไรควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้น
อืม ใช
อ๋อ
่
โอเค
ก็ถือว่า เป็นการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการ ให้ดีขึ้น
อืม
สำหรับรถสปอร์ตโมเปก
อืมอืม
ขนาด ร้อยห้าสิบห้า ซีซี
อืม
โอ้
พี่พี่รู้ไหมครับว่าทำไม ชุดระบบการสะเทือนที่ล้อหลังอะจะต้องเป็น monoshock อ่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ เห็นรถคันอื่นเขาเป็นโช้คคู่กัน
ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเป็นรถอ่าแบบ รถใช้งานทั่วไปรถผู้หญิงเนี่ยนะครับเขาจะใช้โช้คคู่เพราะว่าการใช้โช้คคู่เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการ
อือฮึ
รับแรงบรรทุกรับน้ำหนักคนซ้อนมากกว่านะครับ
อืม อือฮึ
แต่ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยในรถสปอร์ต ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
จะเป็น monoshock
mono เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการการที่จะส่งแรงกระทำมาให้เนี่ยมันจะถูกทดมาอยู่ที่โช้คตัวนี้
อือฮึ
ครับซึ่งถ้าโช้คตัวเดียวเนี่ยจะสามารถทำงานได้ละเอียดกว่าโช้คแบบคู่
ครับ
พี่ลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดโช้คคู่เนี่ยซ้ายขวาเนี่ยถ้ามีข้างนึงเนี่ยที่มีคุณสมบัติ ผิดเพี้ยนไปไม่เท่ากันอย่างเช่นน้ำมันโช้คภายในหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดรถรุ่นเนี้ยเป็นรถที่ใช้ความเร็วสูงอะจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันก็เอียงกระเท่เร่ครับ
ใช่แค่น้ำมันโช้คแตกต่างกันนิดเดียวเพราะฉะนั้นการที่เป็นโช้คตัวเดียวเนี่ยมันจะให้คุณคุณสมบัติเนี่ยในการซับแรงที่
อือฮึ
ดีกว่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับคุณสมบัติโช้คเดี่ยวเนี่ย ก็คือการที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ย มันจะเกิดการบิดของสวิงอาร์มหลัง
อืม
ไอตัวเนี้ยถ้าเป็นโช้คเดี่ยวเนี่ย มันสามารถให้ตัวได้นิดหน่อยในการบิดของรถ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นโช้คคู่มันจะให้ตัวได้ฝืนๆใช่
อ๋อมันมันจะยันเลยใช่ไหม
เพราะมันจะเลยให้เราขี่รถได้มันขึ้น
เนี่ย
สนุกขึ้น
เนี่ยแหละครับเขาถึงเรียกว่ามันเป็นสปอร์ตนะครับสปอร์ตแท้ๆเนี่ยเนี่ยดูไส้ในดูโครงสร้างดูอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ตอนนี้พูดง่ายๆว่า ทั้งเครื่องยนต์ ระบบเทคโนโลยี ระบบการสะเทือนเนี่ย มันเป็น ของรถสปอร์ตผู้ชายเลยนะ
ใช่ ถ้าใครที่รักรถสปอร์ต แต่ว่าอยากขี่รถเล็ก ตัวนี้ เป็นทางเลือกที่ ลงตัวเลยครับ
อีกอันหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะพี่ เรือนเรือนไมล์
อ่าเรือนไม้เราไปดูกันครับเรือนไม้เป็นไง
เรือนไมล์นี่ก็สวยนะผมชอบนะ
อืม
คือถ้าเทียบจากตัวเก่าเนี่ยตัวเนี้ย มันมีความเลยเพิ่มเอกลักษณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นทั้งรอบเครื่องยนต์ รอบเครื่องยนต์
อืม
แล้วก็จะมีจับระยะทางทิศหนึ่งทิศสองนะครับ
นะฮะ
อ่าฮะแล้วก็มี อ่าระดับน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ที่ผมชอบคือ ตัวเลขอ่าความเร็ว
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ ผมเรียกตามองนิดเดียวเองอ่ะคือเราไม่ต้องละสายตา
โอ้ เหมือนเวลามองร้านนวดเลย
อืม <laughs> คือคือการที่เราจะดูพวกนี้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเพ่งนานมันมันช่วยทำให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นในการขับขี่
<laughs> เหลือตามองแป๊บเดียว อืม ใช่ครับ
นี่แหละครับข้อดีของ จอเรือนไมล์ที่มันสามารถแสดงตัวเลขให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้นะครับยังมีสวิตช์ off run ด้วยครับก็คือสามารถตัดการทำงานของเครื่องยนต์พี่เต่าช่วยเสริมหน่อยครับว่าตัวนี้มีประโยชน์ยังไง
ก็ ทำให้เราตัดไฟนะครับ เอาง่ายๆเลย คำพูดชาวบ้านเลยตัดสวิตช์สวิตช์ตัดไฟ เวลารถล้ม
อ่า
ก็สามารถกด ปิดได้เลย
คือเราไม่ต้องปล่อยมือไปบิดกุญแจ
ใช่สามารถ
อ๋อเรากำกำคันเร่งอยู่เราเคลียร์เลย
ใช่
อ๋อ
แล้วเวลาเราแกล้งเพื่อนเราก็ดับเครื่องนี้
เอ้ย
<laughs> อย่าไปทำอย่าไปทำ
นี่อีกอย่างหนึ่งนี่ อันนี้จำเป็นนะครับเนี่ย
อันนี้คือ
เป็น
สวิตช์ไฟฉุกเฉิน
ใช่ครับคือจริงๆแล้วสวิตช์แบบนี้มันมันควรที่จะมีกับรถ เพราะว่าบางครั้ง นอกจากนี้นะครับยังมีสวิตช์ไฟฉุกเฉินไว้ด้วย ผมว่าจริงๆบางครั้ง ยามจำเป็นเนี่ยเขาเรียกว่ามีแล้วได้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มี
ไม่มี
เพราะอะไรเพราะว่าสมมุติว่าเราจอดเนี่ยตอนกลางคืนในที่มืดแสงน้อยๆเนี่ยมันอันตรายนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีสวิตช์ไฟเพื่อที่จะเอ่อสัญญาณไฟเนาะที่จะบอกเพื่อนร่วมถนนคนอื่นว่าเราจอดรถตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่และสิ่งหนึ่งที่ชอบนะครับมาแล้วครับ สายคันเร่งไปกลับ
อะไรครับ เฮ้ยอ่าผมลืมสังเกตเลยเนี่ยมีสองเส้น
ใช่ เป็นการ safety ที่ดีมากครับ เวลาเกิดคุณขับไปแล้วสายขาด คันเร่งค้าง
อืม
สามารถดึงกลับมาได้
แล้วถ้าเกิดเป็นสายเดี่ยวครับพี่
สายเดียวนี่ต้องเป็นเสื้อในผู้หญิงแล้วครับปลดง่ายมาก <laughs> ไม่ใช่อ๋อสายเดียวเพื่อสายขาดครับ
ไม่ไม่ใช่สายคันเร่ง สายคันเร่ง อ๋ออ่า
สายขาดแล้วคันเร่งค้าง
มันค้างเราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับ
อ๋อแล้วก็ได้แต่สวดมนต์
ใช่
<laughs> นี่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 จริงๆมันต้องอยู่ในรถสปอร์ตรถผู้ชายมันมาแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
ไฟพาร์ทครับ ไฟพาร์ทครับไฟสัญญาณ
อ๋อ
สัญญาณไฟสูง
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าตัวนี้ นี่เห็นไหมครับพอกดเป๊ะนี่มันจะมีขึ้นเลย
อ่าอ่าไฟขึ้นเลยสีน้ำเงิน
อ่าใช่ครับ
อ๋อมาอยู่ตรงนี้สะดวกการใช้งาน
ใช่ครับ
อ่าและอีกอันหนึ่งที่ผมชอบ
ครับ
เราไม่ต้องไปละสายตาที่ไหนเลยถ้าเราอยากจะดูอะไรกดตรงนี้ปุ่มสวิตช์ เปลี่ยนโหมด
อ๋อโหมดโหมดแจ้งผลการทำงานของเรือนไมล์
อ่าโหมดต่างๆอยู่ที่นี่หมดเลย
นี่ชิปหนึ่งชิปสองเฮ้ยมีนาฬิกาด้วย
ใช่ อยู่นี่หมดเลยครับนี่เห็นไหม
โอ้โหเนี่ยนาฬิกา
นี่นาฬิกา ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณ บ่ายสามโมง
อ่าสามโมงสิบหกนาที
เราจะกลับบ้านประมาณสามทุ่ม
อืมร้านนวดปิดแล้วมั้งพี่
<laughs>
อ๋ออ๋อ
อีกจุดหนึ่ง เท่าที่ขับมารู้สึกว่า shape เป็นไง shape shape อ่า shape
ผมรู้สึกไม่รู้อะรู้สึกมันดูใหญ่กว่าเก่านะแต่ว่ามองจากภายนอกมันเพียวแต่พอผมนั่งเข้ามาตรงเนี้ยตรงช่วงเนี้ย
อืม
แล้วถ้าสังเกตดูดีๆอ่ะเขาจะมีช่องลมเป็น aerodynamic ให้ด้วย
อ่าใช่ใช่
ก็คือลมที่ช้อนเข้ามาจากด้านหน้าเนี่ยครับหลังจากที่เป่าหม้อน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีไหลออกด้านข้าง
ครับ
หลักการเดียวเขาเรียกหลักอะไรหลักการอะไรนะ
แอโรไดนามิก
aerodynamic อ่าแบบรถสปอร์ต
แบบรถสปอร์ตรถสปอร์ตจะอยู่ รถสปอร์ตจะอยู่ที่ fairing ด้านหน้าตรงโป๊ะไฟ
ใช่ครับ อืม
แต่เนื่องจากว่าคันนี้เป็นสปอร์ตโมเปก
อืม
แอโรไดนามิกจึงมาอยู่ด้านล่าง
ใช่ครับ
อ่า
คือลมมันไม่อั้นอ่ะไม่ใช่ตีเข้ามาที่หม้อน้ำเสร็จแล้วโอ้โหลมมันไม่มีทางออกไม่รู้จะออกไปไหนตันอยู่ตรงนี้
อืม นะฮะ
มันทำให้รถเนี่ยมันเกิดแรงต้านทานของลม เขา
ถือว่าใส่ใจเรื่องแอโรไดนามิกถึงแม้จะเป็นรถเล็ก
ครับผม
อืม ใช่ได้ได้โอ้เปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ ต้องฝากไว้สำหรับคนที่ยังชื่นชอบกับ Exciter ตัว ครับ เดี๋ยว ตัว Sport Moped ตัวเนี้ยต้องถือว่า เป็นรถใหม่
อืมใช่ครับ
สายสปอร์ต แต่เป็นน้องใหม่ในค่าย
ใช่ครับ แล้วก็เป็นรถที่ ผมว่ามันโดนใจหลาย ๆ คนนะ คนที่ชอบความสปอร์ตชอบการควบคุมระบบเกียร์ด้วยตัวเองอ่ะมันเป็นมันมีคลัตช์ไงเราอยากจะเร่งวันนี้อารมณ์แบบสปอร์ตอยากจะลากรอบเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งอยากจะชิลๆแล้วก็ใช้รอบธรรมดาเราสามารถ
อืม อืม อืม
ควบคุมระบบเครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์ได้ตัวเองเนี่ยแหละครับความสนุกของ All New Yamaha Exciter
ใช่ ก็ใครชอบชื่นชอบนะครับ Sport Moped ก็ฝากไว้สำหรับน้องใหม่คันนี้จากค่าย yamaha นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเรามีอะไรจะนำเสนอ เราไปลุยกันครับ เราสองคน ต้องขอลาไปก่อนวันนี้
ครับผม
ทริปหน้าบอกได้เลยว่าสนุกแน่กับรถสายฝุ่นครับ
อืม ไปพูดเลยเหรอ
เราจะมีสายฝุ่นมาลองเย้
ไอ้ฮ่า
งั้นวันนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ